นะฮะวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็สั้นๆเลยนะฮะจะเจาะรูรองเท้านะครับ10คู่นะฮะลองดูว่าจะติดกี่คู่นะครับ มีอยู่10คู่นะฮะคู่แรกแตกไปเลยแล้ว เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย30ใช้400,000แล้วก็ใช้2คู่ ใช้400,000แล้วก็ใช้อีรูก้อนหนึ่งนะครับก้อนใหญ่ มัน โอกาสติด 20% นะฮะแต่เท่าที่ลองเจาะมา10คู่ก็ใช่ว่าจะติด2ติด ใช่ว่าจะติดทั้งคู่เลยนะครับบางทีก็ไม่ติดเลยบางทีก็ติดแล้วแต่ดวงฮะ แตกรัวๆ ถูกไหมเนี่ย นี่ไง แตกรัวๆ น่าจะไม่ติดนะเพราะว่ารอบที่แล้วนี้10คู่ก็ติดแค่คู่เดียว ไม่มาเลยวะ เอ้าเชี่ยผิด Golden Gear Mantil โอ้7คู่แล้วไม่มาเลยครับ <laughs> ไหนเราโอกาส 20% น่ะ มาสิ ไม่มา8เจาะเฮมสักคู่เจาะเฮมสักหนึ่ง แตก แตก คู่สุดท้าย แตก <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตาย ก็10คู่นะครับแล้วก็เฮมหนึ่งอัน รองเท้า10คู่ไม่ติดเลยโอเคนะครับใครดวงดีกว่านี้ก็ ขอให้โชคดีนะฮะวันนี้ไม่ติดไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ วันนี้ก็ สวัสดีครับผม ลองมาเสี่ยงดวงกันใหม่คราวหน้า